ชื่อพ่อเยอหยัง
เออเออซื้อบุญเนี่ยล่ะบุญสวดประเสริฐ
นายบุญโชติประเสริฐ
เออ
นายฮ้อยบุญ
ห้อยบุญ
<laughs>
เดี๋ยวสามสามสามปีร้อยร้อยร้อยสามปีละเรียนว่าเป็นญาณอยู่
เจ้าร้อยสามปีบ่
เออร้อยสามปีอ่ะ
อีหลีบ่พ่อเยอ
เออร้อยสามปีข้างตัว
โอ้เจ้ายังย่างได้อยู่บ่
เออยังยังได้อยู่คือเขาได้เรียน
เจ้าลงอาบน้ำกินข้าวผู้เดียวเจ้าบ่
อาอาบอาบน้ำผู้เดียวตัว
โอ้เจ้าแม่นอยู่บ่
เออ
เพิ่นไทบ้านเอิ้นว่าพ่อเยอหยัง
ถ้าเขาเอิ้นเน้น
พ่อเยอหยัง
ตันตันตันเขาเอิ้นเน้น
พ่อเยอตัน
เออเอิ้นเน้นเอิ้นเน้น
เอิ้นเล่น ชื่ออีหลีชื่อว่า
ชื่อดีบุญสวดประเสริฐ
โอ้สุดยอดเลยพ่อเยอ
นั่นน่ะ เออ
จำได้อยู่บ่พ่อเยอผู้ใดมาหา
เออ
ไผมาหาพ่อเยอนี่
จำจำจำไว้ยังเขาจำไว้ยัง
แน่ บางหันคือว่าจำได้คือว่าบ่หลง
เออแม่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 รู้อีเสียนอีเสียนบ่
แม่น
เฮ้ย
แม่น
นั่น
แม่นอยู่บ่
แม่นอยู่จำจำได้อยู่อันแม่แม่รู้อีเสียน
ใส่ของดีเอามาเบิ่งนะมีอีกบ่ของดี
จะหาเบิ่งให้เด้อ
อีหลีอีหลีเด้อ